สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูน้อยออร์คิด by เจสสิก้ากันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะพามาอัปเดตกล้วยไม้ที่เข้ามาใหม่เนาะซึ่งแบบว่า ก็เข้ามาเยอะมากอลังการมากแม่ ก็เดี๋ยวจะพามาดูกันนะจ๊ะ เห็นไหมอันนี้หนวดพราม ที่ปลูกไว้โอเคเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นวาสุขมงคลนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นวาสุขมงคลเป็นลูกผสมของม่อนไข่กับดอนมาลี อะไรดี อันนี้ดีกว่า นี่ไอตัวนี้ก็จะเป็นหวายโรซี่คัสเตอร์นะจ๊ะ โรซี่คัสเตอร์เป็นมัทฉะชมพูเข้ากับม่อนไข่เวียดนามนะจ๊ะดูตัวนี้ นี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นแคททะเลยา Amazing Thailand ตัวนี้เป็นแคทที่แบบว่า สีสันสวยงามมากคือสีส้มอมเหลืองอม แดงอมชมพู สีสันสวยงามสมกับคำว่า Amazing จริงๆนะจ๊ะตัวนี้ เดี๋ยวแปะดอกไว้ให้ชมในคลิปนะจ๊ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้อะไรวะ เชียร่าสตาร์แคทดอกสีเหลืองปากสีแดงนะจ๊ะตัวนี้ นี่ ก็จะมีแบบหลายต้นมาก งั้นดูตัวนี้หวายนีดีไอฮองก็ยังไม่โรยนะจ๊ะก็ยังบานอยู่ บานทนมาก อ๋ออันนี้ ออนซิเดียมนะจ๊ะ ออนซิเดียมกับแห่งแสนใบปกติออนซิเดียมนั้นจะเป็นดอกสีเหลือง ดอกสีเหลืองแต่ตัวนี้จะเป็นดอกสีขาวนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น หวายเซเลเน่ชางซึ่งเป็นหวายที่แบบว่าให้ดอกสีม่วงเป็นพวงสวย หวายเซเลเน่ชาง อันนี้ก็จะเป็นลิเลียนโอกะ อ๋อตัวนี้ก็จะเป็น ดอนมารีสเปซนะจ๊ะดอนมารีสเปซออกดอกทั้งปี ปกติดอนมารีจะไม่มีลายสีส้มตรงกลีบนะจ๊ะแต่ว่าตัวนี้จะมี ลายสีส้มตรงกลีบ ซึ่งจะเป็นลักษณะที่ผิดธรรมชาติแต่ว่า เอาลักษณะเด่นของตัวเนี้ยไปปั่นตาแล้วก็จะเป็นดอกแบบนี้สวยงามมากเนาะ ข้ออีกอ่ะ อ๋ออันนี้เลย อันนี้เอื้องเทียนเขียวอินโดเทียนเขียวยักษ์เนี่ยกอใหญ่มาก กอใหญ่มาก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแคสตาออฟสยาม นี่ ดอกสีส้มใหญ่หอม โอเคก็เดี๋ยวอันนี้คร่าวๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวอะไรยังไงเข้าไปชมในคลิปทีนึงจะแปะภาพดอกและก็ราคาไว้ให้ชมกันจ้าบ๊ายบายจ้า